ค่ะ วันนี้เรามีปลาปลาตะเพียนนะ อันนี้ชุคุดเดี๋ยวจะ อุ่นกิน กุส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 เป็นอาหารทาง โมร็อกโก อาหารของพวกแขกเขาอะ อันนี้วันนี้เป็นสำเร็จรูปเดี๋ยวจะกินตอนเที่ยงทีนี้มีเวลาหน่อยก็เลยจะทำทอดมันปลา นี่ปลาตะเพียนนะคะ ปลากายมันหาไม่ได้อยู่แล้ว พอดีตกปลาได้ เราก็สะสมมาเรื่อยๆ ก็จะขูดเอาเนื้อมันมาไม่มีก้างติด นี้ก็จะมาทำทอดมัน ก็อันนี้ก็จะเป็นส่วนผสมพริกแกงพริกแกงเผ็ด แล้วก็ใบมะกรูด มะเขือ เอ้ยไม่ไม่ ตัวฝักยาว ไข่ไก่ น้ำแข็ง น้ำปลา แล้วก็น้ำตาล นะแป้งเราก็อาจจะใส่นิดหน่อย ฟารีนนะนะ แป้ง แป้งอะสาลี ติด ติดว่า farine คือภาษาฝรั่งเศส ก็เดี๋ยวเราจะทำกัน นี้ปลาเราก็แช่ แช่ไว้ สะสมแล้วก็แช่ไว้ หลายวันละ คือได้มาก็เล็กน้อยก็เอาสะสมเรื่อยๆ ก็พอมี ตกปีนี้ปลามันไม่ค่อยกินเบ็ด แต่ก็พอจะพอได้ก็สะสมไปมันก็ได้อยู่ เนื้อปลาตะเพียนนะคะ ทำเขาก่อนทำไปรสชาติอร่อย ว่าไปก็ไม่ไม่แพ้ปลากายนะ เนื้อมันอะ แต่ว่าเราต้องระวังเรื่องก้างหน่อย ทีนี้ถ้าเราขูดเอาเนื้อมันมา เราขูดดีๆอ่ะ ก็ไม่มีก้างนะ ต้องคอยมอง แข็งหน่อย เพราะแช่แช่ไว้ เดี๋ยวเราจะ ก็เดี๋ยวเราจะปั่นลงไปปั่น อันนี้ เครื่องปั่นนานมากเลยเครื่องเครื่องปั่นอันนี้ เดี๋ยวทดสอบก่อน เขาก่อน เหมือนมัน ทำงานไหมเนี่ยกลัวอยู่นะ โอเคทำงานได้อยู่ เพราะว่ามันเครื่องอะไรละ น่าจะหลายปีละ ของบ้านนี้ เปิดไฟนิดนึง เนี่ยนะคะ ก็จะเริ่มส่วนผสม ปลาลงไป ปลาประมาณครึ่งกิโล เนื้อปลาล้วนๆเลย จับตัวเล็กตัวน้อย เอา เอา บีบ เอา ขูดเอาเนื้อมัน ขั้นตอนขูดนี่นานมาก เพราะก้างมันเยอะ ต้องคอยดูอ่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ เออเดี๋ยวให้มันแหลกก่อน หลังจากเราได้ทำส่วนผสม เข้าด้วยกัน ก็จะมีพริกแกงเผ็ดจากไทยนะคะ ปลา เราใช้ปลาตะเพียนที่ตกได้ เราสะสมมาเรื่อยๆ ปีนี้ปลาหายาก เรามาโขลกไม่แพ้ปลากายอ่ะ รสชาติเหมือนกัน เอ่อ ในความรู้สึกของตัวเองนะ ว่ามันเหมือนกัน เนี่ยค่ะ ก็เอามาโขลก แล้วจะมีพริกแกง มีปลาปลาตะเพียน เนื้อปลาตะเพียน ครึ่งกิโลครึ่งกิโลไม่น่าจะถึง ปีนี้มันน้อย แล้วก็เกลือนิดหน่อย น้ำปลา น้ำปลาสอง สองสามช้อนโต๊ะ แล้วก็ ใบมะกรูด เอ่อ ถั่วฝักยาว แล้วน้ำแข็ง น้ำแข็งเราก็เพื่อให้มันเซ็ตตัวดีนะ เนื้อปลาเวลาเราเราผสมแล้วมันจะเหนียว เนี่ยค่ะโขลก แล้วก็แป้งสาลีนิดนึง เอ่อ ไข่ไก่หนึ่ง หนึ่งฟอง แล้วก็รสดีประมาณหนึ่ง ครึ่งช้อนชาหรือหนึ่งช้อนชาได้ แต่นี่ใส่นิดเดียว น้ำตาลประมาณสองช้อนโต๊ะ ตอนแรกใส่นิดเดียวอ่ะ ชิมไปชิมมา เอ้ย มันต้องใส่ เยอะขึ้นอะนะ แล้วก็ชิมทำไปด้วยชิมไปด้วย เอ่อ คือเอาไปลงไปทอด เนี่ยค่ะ ก็ความเหนียวก็จะได้ละ เนี่ยความเหนียว ก็จะหน้าตาก็ประมาณเนี้ย เหนียวละ ใบใบส่วนผสมทั้งหมด เราเตรียม อันนี้ก็จะลอง ก็จะลงทอดนะคะ ไฟเราก็ใช้ไฟอ่อนๆ ประมาณ ห้า อันนี้มันร้อนละ เพราะว่าเมื่อกี้อุ่นไว้ อันนี้เดี๋ยวเราจะ คือถ้าใส่ถุงบีบแบบมันก็จะง่ายไง แต่อันนี้ไม่ได้ใส่ถุงบีบ ก็ใช้ช้อนแล้วกัน น้ำมันไม่เยอะนะคะ เราใช้น้ำมันไม่เยอะ รูปทรงก็ ไม่ต้องตามแต่ชอบ
Faut de l'afficher.
อ่า กลิ่น กลิ่นออกมาแล้ว
Ma belle-mère, à Bolivie, hein.
ปิด
Bon, ça c'est
ปิดก่อนล็อกสองชั้น งั้นเดี๋ยวกินออกไปข้างนอก ที่นี่จมูกไวมากเลย พอเราทำอาหารเนี่ย จะแบบ ทำจะหมดฟุตฟิตฟุตฟิตจะทำอาหารไทยอ่ะ ทั้งที่ของเราเราว่ามันไม่ก็ไม่ฉุนนะ แต่ว่าความรู้สึกของเราเนาะ แต่ของเขาก็จะไวมากว่ามันไม่ใช่กลิ่นของเขาอ่ะ ไม่ใช่กลิ่นบ้านเขา น้ำมันไม่ต้องเยอะนะคะทอด มันก็ฟูมันอยู่ที่ส่วนผสม แต่ทำส่วนผสมมัน เอ่อ ใช้ไฟอ่อนถ้าอุ้ยถ้าไฟแรงมันก็จะ ไหม้เร็ว ส่วนน้ำจิ้มอาจารย์วันนี้คงไม่ได้ทำ ไว้วันหลัง เพราะว่าเวลามันไม่ได้ละ นี่ผ่านไป เดี๋ยวบ่ายสองก็จะต้องออกไปข้างนอก เนี่ยค่ะ ความเหนียว เก็บไว้กินได้อยู่ แช่แข็ง ถ้าเรากินเราเก็บไว้นาน พริกแกง พริกแกงหนึ่งร้อยกรัม เพราะว่าใช้เยอะเรามันก็จะเข้มข้นอ่ะ ถ้าเป็นทอดบ้านเราอ่ะใช้น้ำมันเยอะเนาะ แต่ว่า ก็พอมาอยู่ที่นี่เขาไม่ค่อยใช้น้ำมันเยอะกัน ก็เลยติด ไม่ใช้น้ำมันเยอะ ก็ดี ดีต่อสุขภาพ เนี่ยค่ะ เหนียวข้น แสงอาจจะไม่พอเนาะ ลองแสงอันนี้ อันนี้ก็เดี๋ยวจะใส่ถุงไปแช่แข็ง เก็บไว้กินนานๆ อุปกรณ์เราเตรียม เราคลุกไปหมดละ เพราะมันจะช้ามาก ถ้าเราใส่ถุงบีบมันจะง่ายกว่านะ ไม่ได้ใส่ถุง เพราะว่า เอ่อ อันนี้เราทำครั้งทำเดี๋ยวเก็บ ถ้าเก็บเข้าอ่ะโอเค มันจะ ถ้าเราเก็บเข้าใส่ถุงมันจะง่าย เดี๋ยว ถุงไม่ได้ด้วย เป็นพลาสติก ต้องระวัง โอเค ผสมทั้งหมด ก็ใส่ใบกะเพราหน่อยนะคะ เพื่อความหอม ใบกะเพรา พอดีเก็บไว้ในตู้แช่ตอนมาจากไทยใหม่ๆ ก็เก็บไว้ก็ยังมีเหลืออยู่ แค่ประมาณแค่ แค่หยิบมือ หมดแล้ว ปลูกก็กำลังจะขึ้น ขึ้นยากมาก แค่ขึ้นมันสองประมาณสามนิ้วเองมั้ง ไว้ไม่รู้จะโตกว่านั้นหรือเปล่า เนี่ยค่ะ รสชาติเข้มข้นอยู่ ใช้เครื่องแล้วค่ะ เครื่องเจ๊ง ปั่น ปั่นแป๊บเดียวมาจะกลิ่นไหม้ออกเลยเนี่ย เลยต้องเลิก แล้วก็เอาออกมาโขลกใช้แมนนวลบ้านเราต่อ ก็เหนียวดี อุตส่าห์จะใช้เครื่องทุ่นแรง แต่ไปไม่ถึงดวงดาวค่ะ เนี่ยถ้าเราใส่น้ำตาลไม่มากนะ มัน มันจะ เวลาเราทอดสีมันจะสวย ใช้ไฟอ่อน เพราะถ้าเราใส่น้ำตาลเยอะอะ เห็นบางแห่งที่เขาทำขายเนาะ เขาใส่น้ำตาลเยอะ ก็เวลาทอดลงไม่ทันไรอะ ก็จะไหม้ละ กลิ่นไอ้สีเข้ม สีออกน้ำตาลแบบเข้ม ทีถ้าแป๊บเดียวอะ ถ้าลงกระทะ แป๊บเดียวสีออกเข้มแล้วก็จะดำเลย ถ้าเอาขึ้นไม่ไม่ทันนะนะ แต่อันนี้เนี่ยตั้งนานแล้วเนี่ย สียังสวยอยู่ พอเราใส่น้ำตาลไม่เยอะ น้ำตาลมันเป็นตัวกลางที่ทำให้ เอ่ออาหารนะไหม้เร็ว ความความหวานของมันนะนะ โดนความร้อนแล้วมันจะไหม้ มันจะ สุกเร็วไหม้เร็ว เราใช้ไฟอ่อนมันจะได้อร่อย เนี่ย วันนี้ก็คงแค่นี้ก่อนกินไม่เยอะเพราะว่ามีอาหารของของเขาอยู่ด้วย เรากินอาหารเขากินผสม เนี่ยค่ะ ความเหนียว ความเหนียวได้ที่ เนี่ยนะ อย่าทอดมันหน้าตา ก็ประมาณนี้ มีถั่ว ถั่วฝักยาว ใบมะกรูด เนี่ยค่ะ ก็จะใส่ เดี๋ยวจะใส่ถุงแช่ไว้ ก็ อันนี้ที่เราทอด เนี่ยค่ะ มันก็จะ ช้อนจะ เลอะๆหน่อย เดี๋ยวแป๊บนึง เขี่ยช้อนออกหน่อย เดี๋ยวมันติดกระทะ เพราะของนั้นมันสุกอะ เนื้อปลามันอร่อย อร่อยเหมือนปลากายเลยอะ พอเราทำออกมาชอบเลยอะ ปลาตะเพียนอะ ปลาตะเพียนบ้านเขา เนี่ยค่ะ สีก็เนี่ย เราใช้ไฟอ่อน เห็นไหมคะ ไม่ติดกระทะด้วยนะ น้ำมันนิดเดียว แค่แค่น้ำมันไม่ติดกระทะ ความสุกความเอ่อ ความเอตัวทอดมันสุกละ เนี่ยค่ะ มันสุกได้ที่แล้วนะ อันนี้กินคนเดียวก็จะทอดไม่เยอะ เพราะอาหารนู่นยังคาอยู่เลย เพราะเขากินคุสคุสกันวันนี้ แล้วก็ของเราก็มีเอมาเซ่ อุ่นเอมาเซ่ทำไว้เมื่อวานเพราะวันนี้ตั้งใจจะทำทอดมัน นี่ค่ะ แค่หกชิ้น ก็ใช้ไฟประมาณ ไฟห้าตัวเลขห้าไฟที่หมายเลขห้านะคะ โอเคทอดมันไม่ติดกระทะเลยค่ะเห็นไหมคะไม่ติดกระทะเลย เราใส่ไก่ไข่ไก่หนึ่งฟองแป้งแป้งสาลีแค่ครึ่งช้อนช้อนโต๊ะครึ่งช้อนโต๊ะเพื่อไม่ให้ตัวแป้งมันติด เอ่อเพื่อให้ตัวแป้งมันเหนียวไม่ไม่ใช่เพื่อติดกระทะไม่ใช่ไม่เกี่ยวเราเพื่อให้มันเหนียวเหนียวเอ่อ คือจับตัวกันดีอะไข่มันก็จับตัวอยู่ประมาณนึงแต่เราก็ใส่แป้งเข้าไปด้วยเพราะไข่มันดีมันจะไม่ไม่ไม่ช่วยได้ไม่มากใส่แป้งเข้าไปช่วยมันหน่อย โอ้ยตกเอาช่างมันไม่เอาแค่นี้พอ กินแค่นี้พอ จะครัวก็ยังจะอันนี้หน่อยนะเลอะหน่อย ทำหลายอย่าง นี่ค่ะ รสชาติก็จะเข้มหน่อย เพราะว่าจะชอบรสรสเข้มข้น เนี่ยค่ะ ห้าชิ้นพอ เนี่ย ไม่เกรียมมากก็สีกำลังสวย อันเนี้ยใบมะกรูด ทอดมันทอดมันปลาตะเพียนเนี่ย